สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลองตัดผมเองครั้งแรกนะคะ จะออกมาลักษณะไหนลองมาชมกันค่ะ เริ่มจากนะคะ แบ่งผมนะคะที่หลังหูทั้งสองข้างค่ะ เริ่มแบ่งผมอีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นให้หวีรวบมาด้านหน้านะคะ ทั้ง ทั้งสองข้างค่ะ รวบให้ตึงค่ะ รวบผมมาด้านหน้านะคะ หวีให้เรียบร้อยค่ะ ดึงให้ตึงค่ะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดไว้นะคะ จากนั้นเราจะหวีผมด้านหลังนะคะ หวีรวบขึ้นมาข้างบนค่ะ รวบให้ตึงเหมือนกันค่ะ ค่อยๆหวีนะคะ ไม่ให้ผมพันกันค่ะ ใช้หนังยางรัดไว้เหมือนกันนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะวัดระดับผมนะคะ ก็คือเราจะตัดผมเท่าที่ปลายคางนะคะ ก็จะใช้ยางอีกเส้นหนึ่งรัดไว้ที่ปลายค่ะ ส่วนด้านหลังก็ทำเหมือนกันค่ะ รัดไว้นะคะ แล้วดึงให้ตึงค่ะ วัดขนาดให้เท่ากับข้างหน้านะคะ เพื่อเราจะตัดปลายผมตามขนาดที่เราวัดไว้ค่ะ พอได้ขนาดที่ต้องการนะคะ เราก็จะเริ่มตัดผมได้เลยค่ะ ตัดตามยางที่รัดไว้นะคะ ทั้งข้างหน้าและด้านหลังค่ะ เริ่มตัดผมด้านหลังนะคะ ผมด้านหลังค่อนข้างหนาค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ลองปล่อยดูค่ะ ลองดูปลายผมทั้งสองข้างนะคะว่าขนาดเท่ากันหรือเปล่าค่ะ เช็คปลายผมทั้งสองข้างนะคะ ตัดให้เท่ากันค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ปล่อยผมข้างหน้าลงมาค่ะ ดูความเรียบร้อยนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมค่ะ เป่าให้แห้งนะคะ เป็นไงคะ พอใช้ได้ไหมคะ Aom ว่ามันก็ไม่เลวนะคะ ในการตัดผมเอง ปลายผมฟูก็ใช้น้ำมันค่ะ ผมก็จะจัดทรงได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมและติดตามค่ะ มีข้อเสนอแนะอะไรแนะนำได้นะคะ ฝากติดตาม Aom แม่บ้านเกาหลีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ